ฉันไม่ยอมให้ใครเอาลูกของฉันไปทั้งนั้นแหละ
นางฟ้าก็ลูกของฉันเหมือนกัน ยังไงวันเนี้ยฉันต้องพานางฟ้าไปกรุงเทพให้ได้
อย่าเอาลูกไป
ไป
โอ้ น้องทำไมใส่ตุ้มหูอ่ะ
ตรงนี้มันแบบ นี่ยิ้มได้ด้วย
นางฟ้าคะ
คะ
โตขึ้นหนูอยากเป็นอะไรคะ
หนูอยากเป็นคุณหมอช่วยดูแลคนค่ะ
โห ดีจังเลยค่ะ งั้นต่อไปเนี้ยหนูจะต้องตั้งใจเรียนนะคะ
ค่ะคุณแม่
เอ้ยเด็กดี
ฮัลโหลสองแม่ลูกทำอะไรกันอยู่จ๊ะ
เฮ้ยมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยฉันไม่เห็นได้ยินเสียงรถแกเลย
แหมไม่ได้สนใจอะสิก็เลยไม่ได้ยิน
โอ้ยก็คุยกับลูกอยู่
เออ พอดีว่าผ่านมาทำธุระแถวเนี้ยอยู่ใกล้ก็เลยแวะเข้ามาหาพอดีว่ามีเรื่องจะคุยกับแกอะ
อ๋อ
อุ้ยนางฟ้าลูกโตขึ้นตั้งเยอะสวยสวย
สวยเหมือนแม่อ่ะ
เหมือนนี่จ้ะ
นางฟ้าลูก
ค่ะแม่
เดี๋ยวหนูไปเอาน้ำให้น้าหวานเขาหน่อยนะ
ได้ค่ะ
ไหนมีเรื่องอะไร ขึ้นไปนั่งบนโต๊ะเก้าอี้หนู
ฉันได้ข่าวว่าไอ้บิ๊กจะเอานางฟ้าไปเลี้ยงจริงเหรอวะแก
ตัวใช่น่ะสิ ฉันยังเครียดอยู่เลยเนี่ย นึกอะไรอ่ะอยู่ดีจะเอาลูกไปอ่ะฉันไม่ยอมหรอกนะ ฉันเลี้ยงของฉันมาดีๆอ่ะอยู่ดีจะเอาไปเลี้ยงได้ไงอ่ะ
ฉันได้ยินมาว่า เมียใหม่ของไอ้บิ๊กอะมันรวยมากแต่มันมีลูกไม่ได้ แล้วเมียมันอยากได้ลูกสาวไอ้บิ๊กมันก็เลยจะเอานางฟ้าไป แล้วก็อ้างว่าครอบครัวจะได้สมบูรณ์อบอุ่น
เห็นแก่ตัว ลูกอยู่กับฉันก็มีความสุขไม่ขาดความอบอุ่นเลยสักนิด ฉันเป็นทั้งแม่ เป็นทั้งพ่อให้มาโดยตลอด แล้วมาอยู่ดีๆจะเอาลูกฉันไปแบบเนี้ย เป็นใครฉันก็ไม่ยอมหรอก ฉันไม่ยอม
ป๊อป ไม่ทันแล้วว่ะแก ไอ้บิ๊กมันมานู่นแล้ว
หวาน แกพานางฟ้าเข้าห้องก่อน เดี๋ยวฉันไปเคลียร์กับบิ๊กเอง โอเคแกเร็วๆ
นางฟ้าลูก
ป๊อป วันเนี้ย ฉันจะมารับนางฟ้าไปอยู่กรุงเทพด้วย
ไม่ได้ ถ้าแกเอาลูกฉันไปแล้วฉันจะอยู่กับใคร
แต่ที่ฉันทำไปอ่ะก็เพื่ออนาคตของลูกเรานะป๊อป
เพื่ออนาคตนางฟ้าหรือเพื่อตัวเองกันแน่ อย่าเอาลูกมาอ้างทำให้ตัวเองดูดีหน่อยเถอะ ฉันไม่ยอมให้ใครเอาลูกของฉันไปทั้งนั้นแหละ
พูดดีๆไม่ชอบใช่ไหม ชอบไม่ใช่ความรุนแรงใช่ไหม
ลูกใครใครก็รักปะวะ จะมาพลาดกันแบบนี้ได้ไงอ่ะ
นางฟ้าก็ลูกของฉันเหมือนกัน ทำไม จะเก็บนางฟ้าไว้คนเดียวหรือไง ไม่รู้แหละ ยังไงวันเนี้ยฉันต้องพานางฟ้าไปกรุงเทพให้ได้
หยุดนะ
เฮ้ยน่ารำคาญจังวะ
คุณพ่อ คุณพ่อ หนูคิดถึงคุณพ่อค่ะ
หวาน ฉันบอกให้เอาลูกไปไว้ห้องไง
ฉันขอโทษฉันลังไม่อยู่จริงๆว่ะแก
นางฟ้า ลูกรักของพ่อเดี๋ยววันนี้ พ่อจะพานางฟ้าไปกรุงเทพกับพ่อนะคะบ้านที่น้องฟ้าจะไปอยู่ด้วยเนี่ยหลังใหญ่ๆโตๆน้องนางฟ้าจะได้มีอนาคตที่ดีไงคะไปเราไปกันเลยนะคะ
ไม่เอา หนูจะอยู่กับแม่
ไม่ต้องไปค่ะน้องนางฟ้า
ยังไงลูกก็ต้องไปกับพ่อนะคะ ไม่รู้เลย ฉันจะพานางฟ้าไปให้ได้ เข้าใจนะ นางฟ้าไปลูก
ไม่บิ๊กบิ๊กอย่าเอาลูกไป
ไป
บิ๊กอย่าเอาลูกไป
ไม่ได้นะน้องนางฟ้าคะไปไม่ได้นะคะ
ไป นางฟ้าไปลูก
ไม่เอา หนูไม่ไป
อย่ายุ่งได้ไหมฮะ ไปลูก
บิ๊กอย่าเอาลูกไป
ไป ไป
ป๊อปไม่เป็นไรนะป๊อป ป๊อป แกซึมมาหลายวันแล้วนะป๊อป ป๊อป แกพูดกับฉันหน่อยสิ ป๊อปคนเดิมหายไปไหนอะ
นางฟ้าอยู่ไหนลูก
ป๊อป แกกินข้าวหรือยัง แกดูไม่มีแรงเลยอะ ป๊อปกินข้าวบ้างนะ ฉันเตรียมข้าวไว้ให้แล้วนะป๊อปนะ
นางฟ้า พาฉันไปหานางฟ้านะ
โอเค งั้นเดี๋ยววันหยุดนี้เราไปหานางฟ้ากันเลยเนาะ โอเคไหม
หานางฟ้า คุณคะ คุณคะ
ครับ
คุณเห็นลูกฉันไหมคะ
ผมไม่รู้จักครับ ไม่เคยเห็นครับ
ไม่
โทษนะครับผม
เห็นเลยเหรอคะ
รีบ ออกมานี่ออกมานี่นะ
คุณคะ เป็นอะไรเปล่าคะ
กระเป๋าฉันอะ มันขโมยไป ฉันจะไปตามหาลูก
ลูกคุณหายไปเหรอคะ
เขาพาลูกฉันไป ตอนนี้ลูกจะเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะฉันคิดถึงลูก ลูก ลูก น่ารักไหม น่ารัก
อยู่แบบนี้มันอันตราย เดี๋ยวฉันพาคุณไปหาที่นั่งพักนะคะ
ไปหาลูกใช่ไหม ไปหาลูก
ค่ะ ไป
ไปหาลูกอะ ลูกแม่มาแล้วนะ แม่มาแล้วนะ
ขอโทษนะคะคุณเคยเห็นคนนี้ไหมคะ
เขาเป็นอะไรกับคุณนะคะ
เขาเป็นเพื่อนฉันค่ะ คุณเห็นเขาไหมคะ
อ๋อ ฉันเพิ่งช่วยเขาไว้เมื่อวานนะคะ
คุณรู้ใช่ไหมคะว่าเขาอยู่ไหน
ค่ะ งั้นเดี๋ยวฉันพาไปหานะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ลูกน่ารักไหม <laughs> น่ารักใช่ไหม น่ารักจังเลย อย่าลูกฉันไปนะ
ใช่เพื่อนคุณใช่ไหมคะ
ฮัลโหล บิ๊ก ฉันมีอะไรจะให้แกดู แกพานางฟ้ามาด้วยเลยนะ เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวฉันจะส่ง location ไปให้ ขอบคุณนะคะที่ช่วยดู
เขาน่าสงสารมากเลยค่ะ ฉันก็เลยพาเขามาอยู่ที่เนี่ย
มีอะไรหวาน
ดูซะ สิ่งที่แกทำอ่ะมันเป็นยังไง
ป๊อป ทำไม ป๊อปเป็นอย่างนี้อ่ะ ทำไม เขาถึงตกอยู่ในสภาพแบบนี้อ่ะ
แกรู้ไหม ป๊อปมันเลี้ยงลูกของมันมาคนเดียว ไม่เคยห่างเลยสักวันแกไปแย่งลูกมันมาไม่ติดต่อไม่พามาหามันคิดถึงลูกขนาดไหนคิดถึงทนแทบขาดใจ แล้วไงทำไมทำแบบนี้อ่ะ
คุณรู้ไหมคะว่าสิ่งที่คุณทำอ่ะมันเห็นแก่ตัวมากแค่ไหน คุณไม่ได้ทำร้ายแค่เขา แต่คุณยังทำร้ายลูกของคุณด้วย คุณรู้ไหมถ้าลูกของคุณมาเห็นแม่เขาในสภาพแบบเนี้ย แล้วลูกคุณจะรู้สึกเจ็บปวดมากแค่ไหน
ฉันผิดเองแหละ ที่ทำให้ป๊อปเป็นแบบนี้
ลูกลูกจ๋า ลูกลูกจ๋า ลูกฉันไปนะ
คุณพ่อ
หนู หนูเป็นใครลูก น่ารักจังเลย
คุณแม่ หนูคิดถึงคุณแม่นะคะ
ป๊อป พี่ขอโทษนะ พี่ไม่คิดเลยอะ ว่าเหตุการณ์มันจะเป็นไปได้ขนาดนี้อะ พี่ขอโทษจริงๆป๊อป นางฟ้า ออกมาก่อนนะ ตอนนี้ คุณแม่เขาป่วยอยู่นะคะ เดี๋ยวเอาไว้คุณพ่อเนี่ย พาคุณแม่ไปรักษาก่อนนะคะ แล้วเราเนี่ย จะกลับไปอยู่ด้วยกันนะคะ
คุณพ่อ ถ้าหนูเป็นหมอเดี๋ยวหนูจะรักษาแม่เองนะคะ
จ้าลูก